นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Nominasai นะครับผมไม่ได้ลงคลิปกันประมาณ 4-5 วันเห็นจะได้เลยนะครับผมสำหรับ ช่วงนี้นะครับผมก็เพิ่งจะปัดฉิมมาบันหมาดก็จบการศึกษาเรียบร้อยนะผมภาคพื้นฐานนะครับผมไม่ใช่ภาคบังคับนะโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดต LineRanger กันนิดนึงไอ้กูไม่ได้เล่นนานนั่นแหละนะผมก็จะมาพูดถึง LineRanger กันนะครับผมนั่นแหละ <laughs> พูดอะไรเยอะแยะวะ ไม่ใช่ไม่ได้เล่นสิผมไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาอัพคลิปอย่างแน่ชัดนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่14 ใช่ไหมนะน่าจะใช่นะครับผม14 มีนาคมนะครับช่วงนี้ก็ หลงๆลืมๆกันไปนิดหน่อยนะครับผมอ่ะอย่างแรกก็มีอีเวนต์ login นะครับอ่ะอะไรเนี่ย มา login 18 กุมภาพันธ์ถึงช่วง อันนี้มันน่าจะไปหมดแล้วเนาะอันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ login ไปหมดแล้วนะครับ13 มีนาถึง 28 มีนาหรอ ใช่อันนี้ยังน่ายังไม่เสร็จนะครับ เปิดเว็บไซต์อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ละอันนะครับก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ stage เขาวงกตนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็4 โมงแรงแล้วนะครับก็ reset stage วิ่งเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมได้ตั๋วมา15 ใบนะครับผมไหนใคร reset stage วิ่งแล้วได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับซึ่งผมก็ได้ของรางวัลตามนั้นนะฮะ ก็มีตั๋วกาชา15 ใบนะครับ นะครับเดือนนี้นะครับผมแจกของก็หนักๆหน่วงๆมี stage ขนนกนะครับผมมีดาวเคราะห์นะครับผมแต่ทำไมผมถึงมองว่าเดือนนี้แม่งก็ยังเป็นเดือนที่มันดูชิลๆเฉยๆอยู่ดีนะครับผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ หนึ่งในสาเหตุนั้นคงจะเป็น Ranger ที่มันไม่ได้ตึงนะครับผม Ranger ที่อัปเดตมาใหม่นะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ว้าวนะไม่ค่อยได้ใช้ตั๋วเท่าไหร่ก็เนี่ยครับตั๋วดองไป188แล้วนะครับก็ นะครับเดือนหน้า collabo ถ้าเจ๋งก็จะจัดนะครับผม188ใบก็ต้องออกมาอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ออกนี่ก็ต้องแบบสุดยอดจริงนะ อ่ะแล้วเพิ่งอัปเดตมาตอน 10 โมงใหม่ๆสดๆนะครับผมจี้ เล่นเกมเศรษฐีแล้วแบบมาเล่น Ranger แล้วเล่น Ranger ไปเล่นเศรษฐีนี่มันดูแปลกๆดูงงๆนะ เครื่องรางเอ้ยไม่ใช่ อุปกรณ์นะครับผมเกียร์ใช่เกียร์นะครับ ของซากุระมิกุก็ได้อัปเดตเข้ามานะครับผมมีแค่8ดาวเท่านั้นนะ เอสมิกุนะครับผม ชุดซากุระมิกุนะครับผมพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็ลดแร่นะครับผมแล้วก็มีเป็นความสามารถของธาตุไฟนะใช้งานได้ต้องเป็นธาตุไฟเท่านั้นนะครับ แล้วก็สร้าง barrier ในพื้นที่ ตุ้มหูใช่ไหมที่ประดับผมใช่ไม่ใช่ตุ้มหูที่ประดับผมเชอรี่นะครับผมก็ต้าน skill หลบ skill ลดแร่นะครับทำให้ศัตรูชะงักนานขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับ มันออกแบบมาให้ใช้กับตัวละครซากุระมิกุนะครับผมซึ่งเป็นตัวแจกฟรีที่ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอทำP100นะครับที่ผมบอกว่าไม่เจ๋งนี่มันหมายความว่ามันไม่น่าเอาไปใช้งานใน PVP ได้นะครับผม มีพลังโจมตีรวมนะครับอัตราใช้ skill แล้วก็ ระยะที่สร้าง Ranger นะครับผมไม่มีตีโดนแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันโหดเกินไปเขาว่างั้น นะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถนะผมสุ่มหาได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะแต่ว่า ที่ผมแนะนำจริงๆนะครับผมก็คงจะเป็นที่ประดับนะครับผมที่ประดับก็ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของช่องกลางถ้ามันเป็นพลังชีวิตต้าน skill อย่างนี้ก็น่าจะสนใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้มีทั้งต้านทั้งหลบนะครับที่ประดับน่าจะดีสุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าเรามองเรื่องความสามารถนะครับผมชะงักก็ดีเหมือนกันชะงักนานขึ้นนะสร้าง barrier ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า ถึงสร้างนานขึ้นแต่ว่ามันแบบโดนร่างมาตะ <laughs> เป็นวินาทีมันก็สร้างไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ปัญหาคือต้องเปิดให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งใครมีเมกุมินนะครับผมหรือฟรีเลนนะจากเดือนที่แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานแล้วก็เลือกเป็นอัปเกรดธาตุได้นะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยเปิดเซิร์ฟมานะมันแจก50 ruby ก็เปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเคก็คงมีเท่านี้เนาะ ใช่ <coughs> นะก็มีอัปเดตประมาณนี้วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันพฤหัสนี่นะครับผมก็เป็นอัปเดตมาพอดี puzzle ไปถึงไหนแล้ว puzzle เหลืออีก14 วันนะครับต้องเร่งมือสักนิดหน่อยละมั้งเนี่ย นะครับดาวตก นะครับนี่อัปเดต ID นิดนึง ฟรีเรนนะครับผม max เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังตัดสินใจว่าจะทำ9ดาวอยู่ไหมนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนะครับผมการทำมิกุนะครับผมถ้าหากว่าใครมีความฝันเหมือนกับผมนะครับ ความใฝ่ฝันของเราก็คือการทำซากุระมิกุนะครับผม P100 แล้วก็9ดาว max ด้วยนะครับผมเป็นความฝันที่ดูจะโลภใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ามันก็ โลภจริงๆแหละนะครับผม อย่างแรกเลยคือเดี๋ยวเรารีร่างกลับมาก่อนนะครับ นี่ก็เพิ่งจะเสร็จ stage ไปนะครับเสร็จ stage วิ่งไปนะครับเราก็ต้องรีกลับมานะครับ <coughs> เอ๊ะไม่รีกลับไปก็ได้นี่หว่าแต่รีก็ได้รีก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะยุ่งยากเอานะครับเดี๋ยวเราขอยัดกบก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับซึ่งวันนี้มันไม่ใช่วันที่แบบว่าควรจะมาตีบวกหรอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยตีบวกพรุ่งนี้เอานะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันจะ max ไหมนะฮะ ซึ่งมันเดือนนี้มันแจกเยอะอยู่แล้วนะผม กะว่าจะดูว่ามันจะ max โดยที่เราไม่ต้องเสีย ทรัพยากรในการเป็น ultra ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ บวก13เนาะก็น่าจะสุดๆที่บวก14นะครับบวก14นะ เดี๋ยวตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ส้นเท้าอะไรครับนั่น ไปครับโอเคอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนไปอัปเกรดตัวเดียวได้ไป ชิบหายค้าง <laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ค้างอะไรเอ่ยอัปเดตอะไรปะเนี่ย มันเด้งออกซะงั้น อย่างแรกเลยนะครับมิกุนี่บวกเท่าไหร่บวก13นะฮะบวก13เดี๋ยวเราไปคำนวณกันคร่าวๆนะครับผมเวลาที่เราจะทำเป็นเอา9ดาวนะครับทำเป็นเอา9ดาว วิธีการทำเป็น 9 ดาวนะครับผมอย่างแรกเลยคือเราจะมาดูที่วัตถุดิบกันก่อนนะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า 9 ดาว max เนี่ยมันต้องใช้ Ranger 4 ตัวใช่ไหมล่ะครับงั้นเราก็คิดว่าเอา 4 ไปคูณกับวัตถุดิบทั้งหมดดีกว่า งั้นก็เอา 4 ไปคูณกับ 50ไอ้เหี้ยต้องใช้น้ำยา 200 ว่ะต้องใช้หินไฟ 200 ว่ะต้องใช้ไอ้เนี่ยไอ้หินบุกพลังนะครับผม เท่าไหร่ คูณ 4 12 12ว่ะเฮ้ย ก็เกือบจะถึงแล้วนะก็น่าจะได้อยู่นะแต่เราลืมอะไรไปบางอย่างนะครับเราลืมว่าต้องมีตัวหัวเชื้อ1ตัว และก็ตัว9ดาวอีก4ตัวนั่นหมายความว่าอะไรถ้าคุณยังไม่มีหัวเชื้อคุณต้องเอาไปคูณ5ไม่ใช่คูณ4นะครับ ซึ่งมันจะออกมาได้น้ำยาเนี่ย250ซึ่งแต่ละวีคเนี่ยมันจะเก็บยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีหอสมุดมานะครับหอสมุดเปิด1สัปดาห์เต็มนะครับ น่าจะมีมาเห็นเขาคุยกันว่าอย่างนั้นนะครับ หินไฟ250ไม่เกี่ยงทำได้ง่ายๆสบายๆนะครับผมอาจจะทำได้ที่สำคัญเลยคือไอ้ตรงนี้ หินอันนี้15ก้อนใครที่เกลือมากๆน่าจะทำได้อยู่แล้ว และแต่ว่าใครที่อยากเล่นเกมเนี่ยระยะยาวเนี่ยผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าเราเก็บไว้ทำตัวอื่น9ดาวก็น่าจะดีกว่านะครับผม โดยรวมแล้วนะครับ ผมคิดว่านะผมน่าจะทำเป็น9ดาว9ดาวตัวหนึ่งไว้ก่อน เข้าใจปะ9ดาวแบบไม่แม็กนะ9ดาวแบบธรรมดาไว้ก่อน P เท่าไหร่ช่างมันยังไม่เอาไปใส่ทีม P100 รออนาคตนะครับอนาคตเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเกลือจนหินอันนี้มัน15เมื่อไหร่ นะครับเราจะเจอกันมิโกะ <laughs> ก็ควรจะทำอย่างนั้นนะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ใครมันเป็นสายรีบร้อนนะครับผมที่จะทำซากุระมิกุขึ้น9ดาวเราจะต้องมาดูภารกิจนี้ก่อนนะครับโอ้ พรุ่งนี้เขาแจกตั๋วแล้วก็แจกเพชรแล้วก็แจกกบแจกเยอะนะครับกบ9ดาวนี่แบบ ซูเปอร์ใช่ไหมเนี่ยซูเปอร์นี่มันหมายความว่าไงวะซูเปอร์ก็คืออ๋อกบ9ดาว9ดาวแจก2ตัวนะครับปีไอเดือนนี้ครบรอบนะครับครบรอบ แจก2ตัวนะ เรามาดูก่อน แซลลี่ไอดอลอันนี้อย่าไม่ต้องสนใจมันนะครับชุดฤดูใบไม้ผลิซากุระมิกุอัปเกรด9ดาวนะครับผมคือไอ้คำว่าชุดฤดูใบไม้ผลิซากุระมิกุเนี่ย เราจะต้องไปอ่านชื่อร่างของมันด้วยนะครับ นี่นะครับ ชุดฤดูใบไม้ผลิซากุระมิกุตรงตามชื่อแต่ถ้าเป็น hyper มันจะเขียนว่าท่วงทำนองฤดูใบไม้ผลิซากุระมิกุมันไม่เขียนแบบว่าเป็นร่างสีฟ้าๆเว้ย มันไม่เขียนว่า ultra เป็น9ดาวนะ แต่มึงเขียนเป็นมันชื่อบางคนแม่งงงบางคนแม่งทำ ultra max ปุ๊บเปลี่ยนเป็น hyper ได้รับ ruby อย่างสมใจ ขึ้น9ดาวเลยคือไม่ได้นะครับไม่ได้ตัวนะครับเราจะต้องถ้าคุณอยากได้ ruby นะ คุณก็เป็นร่างสีฟ้าปุ๊บ max แล้วนะเปลี่ยนเป็น hyper ได้รับ5 ruby เปลี่ยนกลับมาเป็น ultra อีกครั้งแล้วก็ทำเป็น9ดาว ก็จะเปลืองวัตถุดิบนิดหน่อยแต่ก็ถ้ามึงงกนะครับ ส่วนผมเหรอน่าจะทำแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละนะครับผมทำปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับไป แล้วก็ทำเป็น9ดาวอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่งงนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่รู้จะทำไหมนะครับคุณยายฟีเรนเนี่ยไม่รู้จะทำเปล่านะครับ มันต้องไปใช้งานอีกทีนึงอะครับมันเพิ่ง max นะครับยังวัดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าพลังโจมตีก็ตั้ง5 ล้านเลยนะครับเดี๋ยวเราไป ดูดีกว่าว่าคุณยายเขาแรงแค่ไหนคุณยายเขาแบบ ของเขาดีแค่ไหนนะครับเราจะล็อกไปที่เอเรนนะครับเอเรนอยู่ไหน นี่เอเรน max เลยนะ ไม่เอาตัวกันบินด้วยดิรูเฟี้ยวแค่ไหนครับ ทีมเราเนี่ยมีเมกูมินนะครับมีรีไวแล้วก็มี ฟิเรนนะครับ ที่เป็นธาตุไฟที่จะฆ่าเอเรนฝั่งตรงข้ามนะมาดูกัน ว่ามันจะฆ่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราพูดกันตามหลักเหตุผลแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะเห็นเอเรนใน map เลยนะครับเดี๋ยวแช่แข็งหน่อย เพราะว่า ไฟเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้ายังจะไหวอีกก็ คงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะครับฟื้นพลังติดแล้ว1ทีนะครับแตกหมดนะครับเอ้ยอย่า เอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะมันพฤหัสใช่ไหมโอ้เราควรจะอยู่ลีกสูงกว่านี้ได้แล้วนะวันพฤหัสเนี่ยผมน่าจะอยู่เพชรได้แล้วนะแต่นี้ก็ยังอยู่ทองอยู่สัปดาห์นี้ไม่ค่อยได้เล่น PVP นะครับ มันไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นด้วยแหละนะครับแล้วก็ทำตัวเหมือนไม่ว่างนะทั้งที่จริงก็ว่างอยู่ หัวใจเหรอใช่ <laughs> ขอล็อกมงไปที่เอเรนนะครับเอเรนเราจะเล็งทีมนั้นนะครับตบหัวเอเรนเล่นเลยนะครับ แต่ก่อนจะตบตัวนี้ใช่ไหมไม่เอาแล้วตบเอเรนนะครับ โอ้โหนี่มันทีมอะไรครับเนี่ยโอ้แต่ว่าก็พอก็สมกับลีกอยู่นะครับผมมองแค่ข้างล่างผมก็นึกว่าโปรนะทีแรก โอเค โอ้โหลีกแถวนี้เขาไม่มีเอเรนใช้กันปะเนี่ย แต่ว่ามีคนมาตีผมไหมครับโอเค ทีมป้องกันก็แบบทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เปิดเมดิโอดัสไม่สนใจครับตัวมันเก่าแล้วอ่ะรีวายยิงก็ตายนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าทดสอบอะไรเยอะแยะมากความนะครับ เอเรนเยเกอร์ <laughs> ไม่มีเอเรนเลยอะครับโอ้ยแฟดฟิลเรนเฟรุนเอ้ยน่าสนใจจริงว่ะถ้าทำแบบคลิปแบบว่ารีวิว เดี๋ยวเราคลิปหน้ารีวิวอันนี้นะครับฟีเรนนะครับ แล้วฟีเรนกับเฟรุนเนี่ยมายืนด้วยกันแล้วมันสง่าราศีดีจังเลย ตัวไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะรอเดือนหน้านะครับเดือนหน้าน่าจะ collabo เจ๋งๆอยู่แล้วนะครับผมก็เก็บตัวไว้เยอะเลยนะครับ รอดูรอชมกันเลยว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ส่วนเดือนที่แล้วแบบดีจริงโอเคคงไม่เจอแล้วนะครับ ตีเนี่ยไอ้ดัตนี่แหละ ตีไอ้ดัตนี่แหละคงไม่เห็นนะครับคงไม่เห็นใน map เลยนะครับธาตุไม้ตีด้วยกันก็ตายนะครับ ไม่ต้องมาถามถึงธาตุไฟนะครับน่าจะแตกตั้งแต่ธาตุ เดียวกันตีกันนะครับ <coughs> ตัวมันแบบมันเก่านะ แต่ก็เคยเจ๋งนะครับก็เคยเจ๋งนะ นี่ครับมีฟื้นพลังติดไปแล้วนะครับทีนึงโอเคเฮ้ยแต่ตึงอยู่ หมายถึง <laughs> เมลิโอดัสนะครับ โอเคยังไง รอบนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ตัวบินนี้ก็แบบบินไม่ถึงบ้านแล้วทีหรอกเอาจริง บินช้านะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเดือนหน้าเป็น combo แบบว่าหยุด5วินี่มันจะโกงเกินไปไหม ผมว่าเดือนหน้ามีโอกาสเป็น combo 1,000 แร่ 1,000 อะสูงนะครับเพราะว่ามันห่างเวลามันทิ้งช่วงมานานแล้วนะครับ ล่าสุดนี่มันตอนตัวอะไรวะ แล้วเราก็ลืมไปเลยดิ โตเกียวนี่ก็หยุด5วินะครับแล้วก็เมกูมินก็หยุด5วิ ล่าสุดเป็นตัวอะไรก็อยากรู้เหมือนกันเอเลน นี่ไงทีมที่เราต้องการ อุ้ยคิดถึงทีมตัวเองสมัยแต่ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยดิ คิดถึงสมัยทีมตัวเองแต่ก่อนเลยดูดิมีเอลซ่านะครับมึงจะทำไปทำไมวะเนี่ยทุกคนเอลซ่าไม่ max แล้วมันขึ้นเป็น hyper อย่างเงี้ยนะ น่าจะหมูต้มเลยนะครับคนนี้ พูดถึงไหนแล้ว ผมพูดถึงอะไรเมื่อกี้ผมกูพูดถึงอะไรกูลืมแล้วเอาอีกแล้วเพิ่งพูดเมื่อกี้ก็ลืมเอาซะ ช่วงนี้มันเป็นปัญหาระหว่างความจำนะครับอ่ะเดี๋ยวทำท่านฟรีเรน max ก่อนนะกันนะครับ สังเกตหน่อยว่ายิงแรงมากน้อยแค่ไหนยิง2ทีไม่ตายนะครับ3ทีไม่ตายนะเฮ้ยเอเลนแม่งของแท้ว่ะเฮ้ย 3-4 ทีแล้วนะครับดูกัน <laughs> ก็ตายอยู่แหละ <laughs> จะรอดหรือเปล่านะ บางทีผมอาจจะเอามาใช้ก็ได้นะครับมันไม่ได้กากขนาดนั้นนะฟรีเลนนะแต่แค่ไม่มี combo เฉยอ๋อผมพูดถึง combo 1,000 ล่าสุดตัวอะไรเหรอ เอาจริงปะถ้าให้ผมคิดนะ ไอ้สลามนั่นหรือเปล่าสลามรอบ2เปล่าวะเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยดี combo อะ combo แร่ 1,000 นะครับ collabo ล่าสุดอะที่มันมีมันคือตัวอะไร เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้มันอะไรรอบสังหาร อันนี้หยุด5วิ อันนี้รอบสังหารกับ รอบสังหาร ไอ้สัตว์ ไอ้ที่ combo 1,000 แบบว่า เพิ่งมาเมื่อเดือนกุมภานี่มันผ่านมาปีกว่าแล้วที่ยังไม่มี combo 1,000 ของ collabo มาใหม่นะครับ เชี่ยเอาจัดเลยนะครับน่าจะใช่แล้วแหละครับผมน่าจะใช่แล้วนะครับ ยิ่งมันทิ้งช่วงห่างขนาดนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะใช่สูงมากอาจจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอดูวัตถุดิบหน่อยที่มันออนเมื่อกี่โมงผมว่ามันก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ เราจะไปล่าเจ้าหลุยส์วิตตองคนนี้นะครับไป ตายแน่นอนนะครับไม่ต้องหลุยส์วิตตองเลยนะครับ ใช้ทีม P100 มาเล่นเนี่ยมันประหยัดอะไรได้เยอะนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็เป็นอุปสรรคในการทำคลิปอย่างหนึ่งเลยคืออารมณ์ก็ร้อนนะครับไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรเลยนะครับ พัดลมเปิดก็ช่วยแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามีไฟอะไรเท่าไหร่นะครับก็ช่วยบรรเทา นะครับ <laughs> โคตรร้อนเลยเหี้ยอากาศร้อนชิบหายเลยก็ภาวนาว่าฝนมันจะตกนะครับก็ได้แต่ภาวนาแหละ เหมือนภาวนาให้เขากลับมาปะเฮ้ยคมปะเนี่ยคมปะเนี่ย ไม่ออกว่ะเฮ้ย เราต้องการหลุย3ตัวนะครับเพื่อทำคุณยายของเรานะครับ เนี่ยมันมีเสียงเหมือนลมจะพัดผ่านมานะครับแต่ว่า ฝนแม่งไม่ตก <laughs> ไอเราก็งงซะด้วยสิ <laughs> ช่วงปิดเทอมนี้นะครับผมก็หางานทำอยู่แล้วก็น่าจะมา stream เยอะขึ้นนะครับหวังว่าคนดูจะกลับมาดูผมนะครับ นะ ตั้งแต่ YouTube มันปิดไอเนี้ยปิดสร้างรายได้ผมเนี่ยแม่งก็ ท้อจัดเลยจะท้อจัดเลยจริง ตังก็ไม่มีแล้ววันนี้เน็ตกูก็จะหมดแล้วด้วย เฮ้ย ชีวิตที่ต้องใช้ตังค์ แม่ง เศร้าอ่ะเฮ้ย มาครับ มาครับแรดฟอร์ดอ่ะไม่ใช่แล้วมันนักฟุตบอลปะ ไปครับยาวๆไป โอเค ปึ๊บผมว่าจะไปทำ TikTok แล้วแหละส่วนหนึ่งนะ TikTok มันน่าจะ feed ง่ายกว่านะโอ้โหไม่ออกเลยให้ตายเถอะขอสองตัวหน่อย3ตัว3ตัวใช่3ตัว2ตัวเหี้ยอะไร3ตัว ต้องใช้3ตัวนะครับเกมนี้ก็วันนี้ก็พูดกันคุยกันไปชิวๆนะครับอยู่กันนานๆนิดนึงนะครับ จะได้หายคิดถึงกันเนาะ ไม่รู้มีใครคิดถึงกูไป ส่วนใหญ่แม่งหนีกูไปมีเมียมีลูกกันหมดแล้วไม่ใช่พูดเล่นเฉยนะครับ อ่ะมาดูกันจะออกปะ ออกไหม โอ้ไม่ออกเลยครับโอเค เฮ้ยมันจะไปถึงไหนเนี่ยให้ตายเถอะ ไม่ใช่ว่าผมไม่รีบนะครับผมพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วไปครับ damage ไฟที่เป็นสาย ที่อยู่ในทีม P100 ก็ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ ผมก็ทำแชมเปญ P100 อยู่มาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบลงทุนใช้กบนะครับ ก็เอาที่มันแจก เดือนต่อเดือนเลยนะครับ ก็ดีนะก็ดี บางทีมันเกลือเราก็เอามาใช้งานได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหน่อยนะครับเจอกัน นะครับตอนเย็นน่าจะ stream อยู่นะครับเพราะว่าหาตังค์นะครับหาตังค์ใครมีกำลังสนับสนุนมา support ได้เด้อไปแล้วครับบ๊ายบาย